สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง sKylieTarot อีกครั้งนะคะ วันนี้มาดูกันว่าพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกท่านบ้าง วันนี้ไพ่ The Moon ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Moon นี่ก็เป็นเรื่องของความกังวลใจ แต่เป็นความกังวลใจในลักษณะที่ เป็นการคิดไปเองด้วย คือมีโอกาสที่จะเดินออกมาจากปัญหาได้ แต่ว่ายังไม่เดินออกมา ยังมีความหวังอะไรที่จะคิดว่าโอกาสมันอาจจะดีขึ้น หรือว่าปัญหาอาจจะดีขึ้น ก็เลยทำให้ยังอยู่ในปัญหานั้นนะคะ ยังไม่เดินออกมาจากปัญหานะคะ ใบที่สองเป็นหกเหรียญ หกเหรียญเนี่ย ถ้าท่านเป็นผู้ให้ ท่านก็ให้คนสองคนนี้ไม่เท่ากัน คือเป็นคนใจบุญค่ะ แต่ว่าให้ไม่เท่ากัน อาจจะคนนี้ก็อาจจะต้องการเงินมากกว่าก็เลยให้มากกว่าก็ได้ หรือว่าท่านอาจจะมีเหตุผลอะไรส่วนตัวมาประกอบก็ได้ ก็เป็นคนใจบุญที่ดูสถานการณ์ของการให้นะคะ แต่ว่าถ้าท่านเป็นผู้ถูกให้ก็แปลว่าท่านจะได้รับโอกาสที่ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเป็นคนนี้ก็ได้รับโอกาสที่มากกว่าคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีการช่วยเหลือ แต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่จิตใจของผู้ให้นะคะ ว่าเขาเลือกที่จะช่วยแค่ไหน ใบที่สามเป็นหกดาบ หกดาบนี่คือท่านเริ่มไม่ไม่อยู่ในปัญหาแล้วนะคะ เริ่มที่จะละทิ้งปัญหาออกเดินทาง แต่ว่าการเดินทางเนี้ยจะไปอย่างที่ยังหลบหลบซ่อนๆ ยังคลุมหน้าอยู่ เพราะฉะนั้นก็คือปัญหาเนี้ยอาจจะยังมีอยู่ คือไม่ได้ตัดปัญหาไปสักทีเดียวนะคะ แต่เลือกที่จะละทิ้งปัญหาไป โดยที่มีผู้ช่วย ช่วยพายพายเรือพาไปส่งอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือจะมีคนเข้ามาช่วย แต่ว่าท่านเองอาจจะยังตัดใจไม่ขาดนะคะ เพราะดูว่ายังกล้ากล้ากลัวกลัวไม่ได้แสดงตัวที่จะออกจากปัญหาอย่างโจ่งแจ้งนะคะ ยังยังปกปิดอยู่นะคะ ถ้าโดยรวมก็คือครั้งนี้ท่านอยู่ในปัญหา แต่เป็นปัญหาที่ท่านสามารถที่จะตัดสินใจหยุดปัญหานั้นได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านตัดสินใจแน่วแน่ ท่านก็ไม่ต้องอยู่ในปัญหาอีกต่อไป แล้วท่านเนี่ยจะมีคนมาช่วยเหลือ แต่ว่าความช่วยเหลือเนี่ย หรือว่าการได้รับ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการได้รับความรักได้รับเงินทองก็ได้ เป็นการได้รับที่ไม่เท่ากันนะคะ มีคนเข้ามาช่วยก็จริงแต่ว่า เขาช่วยไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วท่านก็เลยอาจจะ เลือกที่จะไปจากปัญหา แต่ว่าอาจจะเป็นการไปแค่ชั่วคราว แล้วก็ ไปแบบที่ไม่ได้เปิดเผยด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่ปัญหานั้นอาจอาจจะยังมีอยู่นะคะ นะคะ ถ้าจะให้แนะนำก็คืออาจจะต้องไป คิดอีกครั้งหนึ่งว่า ทางข้างหน้าเราอยากจะทำอะไรนะคะ อยากจะไปทางไหน ถ้าเราสามารถที่จะยุติปัญหาได้เนี่ย ทางข้างหน้าน่าจะ น่าจะ น่าจะดี น่าจะดีกว่าหรือเปล่านะคะ ทีนี้เราลองมาดูไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใต้สำรับนะคะ Knight of Wands คือจะมีโอกาสที่จะ ได้ทำภารกิจใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ที่ถ้าหาก ไปจากปัญหาได้เนี่ย ยังมีโอกาสข้างหน้ารออยู่นะคะ ยังมีภารกิจใหม่ๆรออยู่ นะคะ ลองคิดดูอีกทีค่ะ ชีวิตมีทางเลือกเสมอนะคะ สกายลี่เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็คลิปของสกายลี่เนี่ยจะทำเป็นแบบยาวหนึ่งคลิป แล้วก็จะตัดเป็นคลิปสั้นด้วย ถ้าท่านใด ผ่านมาพบคลิปสั้นแล้วอยากจะเห็นคลิปยาวไปดูในช่องวิดีโอได้นะคะ จะเป็นคลิปที่ยาวกว่านะคะ คลิปสั้นจะเป็นช็อต จะตัดมาสั้นกว่านะคะ วันนี้สกายลี่ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ชีวิตเรามีทางเลือกค่ะ เลือกที่จะหยุดกับปัญหา แล้วแก้ปัญหาต่อไป หรือเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ค่ะ